Sansei Kawaii My heart สิ่งที่แสนสำคัญ ไม่เคยปันให้ใคร พูดงำงำออกไป Yes yes ใจฉันชอบเธอจัง
ยังไม่ได้ยินเพลงนกแอร์เลยค่ะ เออใช่ไหม ไปอัดเสียงอ่ะเราก็ยังไม่ได้ฟังเลยว่า คือตอนที่เราอัดเราก็ได้ยินเสียงเราแหละ แต่ว่าแบบอยากฟังแบบรวมๆตอนที่เขาแบบเอามารวมกันแล้วว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพราะเหมือนแบบน่าจะ ซี จี เอ็ม อัดก่อนแล้วค่อย บี เอ็น เค อัด ทุกคนน่าจะยังไม่รู้ป่ะว่ามีใครแบบที่เป็นเซมบัสึของนกแอร์บ้าง เขา spoil ได้ไหมแต่ก็น่าจะรู้ป่ะบางคนเขาก็พูดป่ะ เอาเป็นว่ามันแบบนึงนะ ขอนับ ขอนับให้ชัวร์แบบขอเปิดไลน์กลุ่มแบบเปิดดีกว่าเพื่อความชัวร์ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบผิด เดี๋ยวจะบอกจำนวนผิด เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะบอกแค่จำนวนก็พอแล้วกันเนาะ เดี๋ยวโดน อันนี้ลับ เออใช่มันคือมันคืองานลับไง แล้วคือลับแบบลับสุดๆ คือไม่มีใครรู้ ก็คือแฟนคลับไม่รู้ member ก็ไม่รู้ว่าเพลงปล่อยแล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่ ถ้าเกิดว่าใครที่ ได้ขึ้นนกแอร์นะคะ ก็ฝากถ่ายมาให้ฟังกันบ้างนะทุกคน อยากฟังหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออใช่มีสิบหกคน ก็คือ บี เอ็น เค แปด ซี จี เอ็ม แปด เออ แต่ว่าเป็นใครบ้างก็ ไว้รอถ้า มีงานอะไรน่าจะได้รู้ชุดใหญ่อยู่เออก็คือเซมัสึเลยไงมีสิบหกคนสิบก็คือแปดแปดนะทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามีงานเมื่อไหร่ก็รอฝากติดตามด้วยนะคะ จะจองไปกับเรียนงานจับมืออยากไปฟัง เออใช่แต่เหมือนแบบคือหนูถามพี่พี่ลีนาเหมือนพี่ลีนาได้นั่งก็ได้นั่งมาอยู่แล้วพี่นาบอกว่าเขาเปิดเบานิดนึง ทุกคนต้องตั้งใจฟัง คือมันจะไม่มีการแบบแจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้นเขาจะอยู่ดีเปิดมาเลย เอาว่ามันจะร้องประมาณว่า นกนกนกมาเคาะประตูฉันออกไปดูดูดูเออนั่นแหละประมาณเนี้ย ทุกคนก็ลองไปฟังดูนะคะ ว่าร้องว่าออกไปจูอะไร <laughs> มันจะมีท่อนแรปด้วยนะ เออหนูได้แรปด้วย แต่แรปท่อนไหนก็ลองไปฟังดู รอเพลงของผู้ชนะจังเก้นค่ะ อุ๊ย ได้เลยจ้ะ ก็ตื่นเต้นอยู่นะ อืม มีความตื่นเต้นอยู่ มีความ แอบเครียดเบาๆ แต่ก็ทำเต็มที่ทุกคน ใช่ใช่เขาจะเปิดคอคอเฉยๆอ่ะ อืม ใช่ไหม หนูอยากฟัง คือหนูอยากฟังแบบชัดๆ อยากรู้ว่าแบบเออเราเสียงดีไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าจะไปหาฟังที่ไหนได้ หรือเขาจะลงใน YouTube ไหม อยากฟังอ่ะ ใส่ชุดแอร์ด้วยปะ ไม่ได้ใส่นะ ไม่ได้ใส่อะไรเลย แค่ร้องร้องเพลงเฉยๆฟังจนหลอนทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้มเพลงเก่าอ่ะ เออ เขาเปลี่ยนเพลงใหม่แล้ว ต้องรอฟังเพลงใหม่เขาดู คือเอาจริงป้ามันค่อนข้างติดหูนะ